โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูรายการ OP TV นะกับผมทีมล็อกแปดนะครับวันนี้จะมาแจก seed นะครับทะเลทรายแห่งไหนนะบล็อกเคใช่ไหมเออนี่มันมีบล็อกเคสวยๆเนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชมอยากได้สีอะไรนี่สีเขียวสีสีเขียว สีเหลืองมาเลือกได้อุ้ยอะไรอะไร นี่มาเลือกได้เยอะแยะเลยโอเคคุณผู้ชม แล้วทางมาอย่างนี้มันมายังไงเดี๋ยวกลับไปให้ดู เดี๋ยวผมขอตัดคลิปหน่อยนะครับ โอเคนะผมกลับมาแล้วนะโอเคตอนคุณเข้ามาใน seed ผมคุณผู้ชมจะเกิดตรงนี้นะพอคุณผู้ชมเห็นตรงนู้นใช่ไหมคุณผู้ชมบินไป เนี่ยคุณเห็นใช่ไหมครับคุณผู้ชม นี่ครับแล้วมันก็จะมีทางแยกออกไปทางนี้ครับนี่ตรงไปเลย ตรงไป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  แล้วก็จะเจอกับบ่อน้ำมีขี้แล้วมันก็จะมีของดีอยู่ก็คือ มีทองข้างในโจะโจะได้เท่าไหร่โอ้โหได้เยอะได้เยอะ นี่ ไอ้ขี้อะไรนี่กูจะมาแจก seed หรือจะมาขุดทองไอ้ขุดเงินไอ้บ้า นี่ครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ใช่ไหมนี่นี่จุดตรงนี้จุดของเรา โอเคครับคุณผู้ชมตรงไปยาวๆเลย ผมจะตรงไปด้วยความเร็วแล้วกันนะครับคุณผู้ชม นี่คือเร็วสุดนะครับคุณผู้ชมอุ้ยอุ้ยชนชนชนไม่ชนระดับ professional แล้วมวยกุรัว โอเคนะครับตามไปเลยตรงไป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 ตรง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 แล้วก็ตรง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 ไปนี่ครับมันจะเจอแบบฐานศักดิ์สิทธิ์นั่นนะของเรา เราไม่ได้สร้างนะมีคนสร้างให้เรานะถ้าไม่เชื่อก็ลองมาตรงดูนะครับตรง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 ไปเลยตรงไปตรงตรงไปได้เลยทุยใส่ไม่ใช่นั่นแหละ แล้วตรงไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมตรงไปตรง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 ยาวๆนี่จะเจอแล้วคุณผู้ชมมันคือดินแดนแห่งบล็อกเคทุกสีทุกสีอะไร เป็นสีคุณผู้ชม นี่ผมอยากได้สีเหลืองผมมาขูดคุณผู้ชมอยากได้สีอะไรมาขูดคุณผู้ชม บอกเลยที่ผมมีสุดยอดคุณผู้ชมโอเคนะผมจะมาแจก seed กันเลยก็ไปดู seed กันบ้างครับ seed ก็มีอยู่ว่าครับ เอาก่อน โอเคนะ seed ก็มีอยู่ว่านี่ครับสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสองสี่แปดเจ็ดนะนี่ก็คือ seed ลงอันนี้นะทะเลทรายเป็นสีใช่ไหมโอเคนะเอาไปเล่นกันได้นะในเซิร์ฟ Minecraft ทุกเวอร์ชันเลยนะคุณผู้ชมทุกเวอร์ชันเลยก็ไม่น่าจะทุกเวอร์ชันนะ โอเค ก็ถ้าอยากให้อยากรู้ว่าผมจะลง seed อะไรก็กดกดไลค์และกด subscribe เพื่อจะดู seed ใหม่ๆหรือกดเป็นกำลังใจให้ผมคือ subscribe นั่นแหละโอเคครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย